ขนาดกล่องนะครับผมความสูงฮะจากข้างล่างฮะถึงข้างบนนี้นะฮะดึงกล่องออกมานะฮะดึงออกมาแวบโอ้ยเดี๋ยวผมลองเอาทรังอีกตัวหนึ่งนะฮะงานอะไรนะงานนี้มาวางคู่กันแล้วกันสวัสดีเพื่อนๆชาว XC ทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel นี่ XC ครับ แนะนำโมเดลสุดสัปดาห์ครับผมนะครับก็วันนี้เรามีของกล่องใหญ่มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันดูสภาพกล่องก่อนนี่โอ้โหใหญ่โตมากดูนะแวบ หน้าปกก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่าเป็นอะไรเป็นนักกล้ามครับผมนักกล้ามหมื่นแคลฮะ เป็นโมเดลดราก้อนแบนเฮ้ยดราก้อนบวมเฮ้ยดราก้อนบอลเฮ้ยถูกแล้ว
หนักนะมึงอะเป็นเอามาก กูสงสารมึงจริงๆ
ไม่มีใครเล่นด้วยเล่นคนเดียวก็ได้ <laughs> วันนี้นะฮะเราจะมาเปิดโมเดลในกล่องนี้กันนะครับผมเป็นกระแสที่นิยมในตอนนี้ด้วยนะครับผมก็คือ ตัวนี้ครับผมนี่คือนักกล้ามของเราในวันนี้นะครับผมเป็นทรังคูดครับในร่างเหนือกว่าซูเปอร์ไซย่าฮะใช้พลังเกินพลังของซูเปอร์ไซย่าเข้าไปในตอนที่สู้กับเซลล์นะครับตอนนี้นะฮะครั้งแรกที่เจอกับเซลล์แล้วสู้กันเขาคิดว่าตัวเขาเองมีพลังเหนือกว่าพ่อเขาแต่จริงๆเขาคิดผิดเขาใช้ร่างที่เป็นร่างบึกพลังเพิ่มเยอะก็จริงนะฮะแต่ว่าความเชื่องช้าในการต่อสู้ลดลงครับเซลล์ก็สามารถใช้ร่างอย่างนี้ได้นะฮะก็เลยทำให้ไม่สามารถสู้กับเซลล์ได้ครับผมตัวนี้นะฮะมาเดี๋ยวเรามาแกะดูกันก่อนดีกว่า ว้าวมาแล้วครับผมนี่คือทรังนะฮะโอ้โหดูครับผมมีหูหิ้วมาให้ด้วย เป็นงานอิชิบันคุจิครับผมงานจับฉลากนะที่ออกใหม่ล่าสุดณตอนนี้เลยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมว่าน่าเก็บเพราะว่ามันนอกเหนือจากซุนโกคูแล้วก็เบจิต้าแล้วก็จะมีเนี่ยทรังนะฮะแล้วก็เซลล์นะครับผมที่น่าสนใจนะครับในชุดนี้นะแล้วก็จะมีอะไรนะมังกรโอเมก้าชินนอนอีกใช่ป่ะอีกหนึ่งตัวนะครับผมนั่นแหละน่าสนใจมากขนาดกล่องนะครับผมความสูงฮะจากข้างล่างฮะถึงข้างบนนี้นะฮะ35 เซนนะครับผมแล้วด้านข้างฮะความกว้างของมันนะครับผมอยู่ที่15เซนครับโอ้ถือว่าใช้ได้เลยนะกล่องใหญ่มากๆนะ35เซนเดี๋ยวไปดูตัวโมเดลว่าใหญ่ขนาดไหนแต่ก่อนอื่นเราต้องมาดูกันที่หน้ากล่องก่อนนะฮะก็หน้ากล่องก็ข้างบนดูที่ข้างบนนะเป็นสติกเกอร์แมวทองนะครับผมแล้วก็ข้างบนจะเขียนว่าอิชิบันคุจินะฮะนี่เป็นรูปทั้งฮะสวยหน้ากล่องทำสวยมากอะ กล่องน่าเก็บมากกล่องสวยมากดูสิโอ้โหดูแสงสีนะโอ้โหสวยสวยเลยครับผมสวยมากนะฮะร่างบึกนะฮะแล้วก็ด้านข้างครับเป็นแบบนี้ฮะนี่แบบนี้เลยนะครับอีกข้างหนึ่งฮะ เป็นทั้งเหมือนกันครับครึ่งตัวนะครับแล้วก็ด้านหลังครับนี่เต็มตัวเลยนะฮะแล้วก็เป็นข้อมูลของบริษัทนะครับผมตรงนี้เป็นรางวัล E นะตัวนี้นะนี่จะเขียนว่ารางวัล E นะฮะเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันก่อนดีกว่าครับสติกเกอร์อย่างที่บอกครับสติกเกอร์3มุมนะฮะงานแท้ต้องมีทั้งหมด3มุมนะนี่เราแกะกันสดๆเลย ตอนแรกก็ว่าจะไม่เอานะทางนะแต่พอคิดไปคิดมาเฮ้ยมันต้องมีนะต้องเก็บไว้นะเพราะว่าโมเดลส่วนมากเราก็จะมีแต่ซุนโกคูกับเบจิต้าใช่ป่ะส่วนใหญ่เลยแหละจะเป็น2ตัวนี้เป็นหลัก ปึ๊บโอ้โหดู โอ้โหดูฮะการเก็บของเขาลึกลับมากเปิดโอ้โหดูฮะมีปีกเปิดด้วยนี่ปีกเปิดอย่างนี้ด้วยโอ้โหสุดยอดฮะดึงกล่องออกมานะฮะดึงออกมาแวบโอ้ยตัวใหญ่มากไม่มีอะไรแล้วข้างในนะครับผมตัวโคตรใหญ่อะพี่กามโตก็จะอยู่ในพลาสติกอย่างดีครับโอ้โหน้ำหนักตัวใช้ได้เลยนะกำลังดีเลยแล้วเขาก็จะติดสกอตเทปไว้ข้างรอบๆเลยนะแล้วก็กรีดสกอตเทปออกก่อน อึ๊บโอ้โหมาแล้วฮะเปิดมา อลังการ อ่ะเดี๋ยวผมเก็บพลาสติกเข้ามาในกล่องก่อนนะฮะ เก็บไว้ครับเหมือนเดิมมาเอาไว้ในยามฉุกเฉินนะครับเราอาจจะเดือดร้อนด้านการเงินแล้วก็เอามาปล่อยต่อได้นะครับ <laughs> อึ๊บอ่ะ โอเคครับผมนี่ฮะมาแล้วครับมาดูกันนะฮะโอ้โห แตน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 อยู่ในซองพลาสติกอีกทีหนึ่งครับผมเปิดออกมาครับเป็นเจ้าถังกามโต
You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up.
เขาจะมีมาให้แค่2อย่างนั้นนะมีตัวมาเลยเต็มๆนะฮะไม่ต้องมีประกอบทั้งสิ้นกับน้ำแข็งของมันนะฐานของมันสีใสๆนะครับผมอีก1อันนะเป็นทั้งหมด2อันเท่านั้นความสูงของตัวทรังนะฮะจากขาข้างล่างจนถึงข้างบนผมปลายแหลมข้างบนเนี่ยฮะ30 เซนครับถือว่าตัวใหญ่นะเท่ากับงานแกรนดิสต้าเลยนะฮะน้ำหนักดีมากเลยดูดิหูสวยมากนะฮะแล้วก็กล้ามทำออกมาได้บึกสะใจ วัยรุ่นมากๆเลยอ่ะนะฮะแล้วผมนี่มีแฉกจะโอ้โหอลังการมากบ่งบอกถึงพลังที่แบบว่ามันเอ่อล้นอ่ะมันเอ่อล้นจริงๆนะฮะการต่อสู้ก็จะช้าลงนะฮะตามร่างที่มันบึกขึ้น <laughs> ดูการลงสีก่อนก็จะมีการเล่นเงานะฮะตามขอบดำๆตามร่องกล้ามนะฮะก็เป็นสีดำๆนะฮะตามเกาะก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ยังเป็นสีพื้นๆอยู่หน้าตาทำออกมาเหมือนนะฮะแล้วก็ผมออกมานี่แบบว่าสะใจมากผมแบบกระจายแบบเต็มที่เหมือนในการ์ตูนเป๊ะเลยนะฮะด้านกล้ามด้านตัวด้านอะไรสมส่วนทุกสิ่งทุกอย่างสมส่วน มากๆฮะใส่น้ำแข็งเข้าไปก็ทำให้การยืนมั่นคงมากขึ้นนะครับผมนี่คือทรังค์งานอิชิบันคุจิรางวัล E นะครับตอนนี้ก็สามารถหาซื้อได้โดยที่ไม่ต้องไปจับนะไปจับบางทีเราก็อาจจะยังไม่ได้นะฮะเราก็เลยหาซื้อกันไปเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมลองเอาทรังอีกตัวหนึ่งนะฮะงานอะไรนะงานนี้มาวางคู่กันแล้วกันทรังอีกตัวหนึ่งโอ้โหตัวเล็กไปเลยนะฮะงานทรังอีกตัวหนึ่งวางคู่กันนะฮะก็อีกอารมณ์หนึ่งนะก็ถือว่าได้อยู่นะเพราะว่านี่ร่างธรรมดาก็ประมาณนี้นะฮะก็วางคู่กันได้นะครับผมถ้ามันมีทั้งในร่างปกติแล้วก็อยู่ในชุดเกราะอย่างนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะที่มัดผมนะก็ขอให้ขนาดตัวพอๆกันขนาดนี้นะสวยดีนะใช้ได้เลยนะฮะวางคู่กันก็แม่แจ่มเลยนะครับผม
You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up.
ก็อย่างที่บอกครับตอนนี้ช่วงนี้นะครับผมก็กำลังหันกลับมาเก็บงานอิชิบันคุจิซะส่วนใหญ่นะงานกล่องงานตู้คีบเนี่ยจะลดน้อยลงนะจะซื้อแค่บางตัวเท่านั้นนะฮะยิ่งงานฐานดำนะยิ่งไม่ค่อยซื้อเลยตอนนี้นะพยายามจะไม่ซื้อเลยนะครับจะไปซื้องานที่มันมีฐานน้ำแข็งที่แบบว่ายืนโดยที่ไม่มีฐานดำอะนะครับผมว่ามันจะสวยกว่าแล้วมันจะเป็นการเก็บโมเดลที่แบบว่าโอเคอะโตไปอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับผมก็เป็นอีกราคาหนึ่งที่มันต้องสูงขึ้นแน่นอนนะงานอิชิบันอยู่ที่ว่าใครพร้อมอย่างไหนก็ไปเก็บอย่างนั้นละกันนะครับทุกโมเดลทุกแบบมันมีจุดเด่นแต่ละอันไม่เหมือนกันแต่ละงานนะครับผมก็ pre-sale ไปเหมือนกันนะฮะรอดูแล้วกันถ้าเซลมาเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูแล้วกันอยู่กับรายการแนะนำโมเดลสุดสัปดาห์นะครับผมก็มาเปิดให้ดูกันใครที่ชอบทรังก็ไปตามหาตามซื้อได้นะครับตอนนี้ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่แล้ววะส่วนราคาผมไม่ขอพูดแล้วกันนะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะได้มาไม่เท่ากันนะครับผมก็ตีไปเลยว่าประมาณ 2,500 ขึ้นแล้วกันนะประมาณนี้นะขึ้นนะ 2,500 ขึ้นนะผมไม่ได้บอกว่าประมาณแค่ 2,500 นะ 2,500 บวกลบไปเลยนะครับใครเจอถูกก็ถูกใครเจอแพงก็แพงไปเลยไปตามเก็บกันนะครับผมบอกราคาที่มันขายตอนนี้ไม่ได้จริงๆเลยนะครับดูเป็นแนวทางแล้วกันนะฮะเผื่อใครชอบนะฮะทั้ง2ตัวนี้วางคู่กันได้ครับนะฮะวางคู่กันได้เพราะว่าร่างปกติมันก็จะประมาณนี้อยู่แล้วนะครับผมใครที่เห็นผมขายของในเฟซนี่ไม่ต้องตกใจนะว่าผมเลิกเก็บโมเดลหรือเปล่าผมไม่ได้เลิกเก็บนะครับผมกำลังเก็บห้องแล้วก็เอาตัวโมเดลที่ผมไม่ได้เก็บแล้วนะครับขายออกนะฮะจะเก็บตอนนี้จะหันมาลุยกับงานพวกงานอิชิบันงานเรซินซะส่วนใหญ่เลยเพราะว่าผมว่ามันสวยอ่ะมันราคามันสูงก็จริงนะแต่จบทีเดียวเลยนะฮะเจ็บแต่จบไม่ต้องไปเก็บเยอะนะฮะส่วนใหญ่ถ้าเป็นงานกล่องเนี่ยมันจะมีออกมาหลายคอลเลกชันมากเลยเดี๋ยวจะมีท่าคล้ายๆกันออกมาบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยอย่างโกคูมีท่าโน้นท่านี้อย่างเงี้ยท่ามันก็คล้ายๆกันหมดเราก็เลือกเก็บลำบากใช่ป่ะเราก็ซื้อมาหมดเลยนะฮะประมาณนี้เลยนะฮะตอนนี้ความคิดผมเป็นอย่างนี้แล้วนะครับก็ลองดูฮะติดตามกันไปเรื่อยๆครับเผื่อมีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจก็เข้ามาดูกันนะฮะอย่าลืมฮะฝากกด Subscribe ฮะกดไลค์กดกระดิ่งฮะแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อเวลาผมลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนก่อนใครนะฮะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะพบกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ